สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้ตอนเช้าๆ นะครับ มาฟังปู่ตานะครับเนาะ เช้านี้นะครับผม ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ครับผม ไปฟังกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ แลงนะคะ มื้อนี้เป็นแลงวันที่ 22 แล้วค่ะ
ค่ะ
แลงวันที่ 22 แล้วก็เอฟซีร่วมถวายนะคะ ที่ฝากทางช่องเอกมาแล้วแม่ครูได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะ รายชื่อ
ครับ สนใจบูชาพระสังกัจจายน์นะครับผม ติดต่อจากทางช่องได้เลยนะครับเนาะ เบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นเบอร์ของเสี่ยเอกเองนะครับเนาะ ครับผม อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับผม สิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆ จากทางช่องเสี่ยเอกนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
บ่ทันเสร็จสิ้นนะคะ บ่ทันแล้วง่ายดอกค่ะ เหลือประมาณ 3-4 เดือนค่ะ สัญญากันว่า 3-4 เดือนก็สิแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิให้น้องหญิงถวายแทนนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยนิมนต์ปู่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็หาอาหารการกินให้ปู่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ปู่ว่าอยากกินซุปหน่อไม้ แม่ครูก็เลยจัดการให้กับน้องหญิงค่ะมื้อนี้
ค่ะ
ลองเบิ่งเนาะค่ะว่าปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ ว่าช่วงแลงวันที่ 22 ก็สินิมนต์คือเก่านั่นล่ะค่ะ เพื่อได้โตดีเนาะ หาลางเทื่อปู่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เลยบ่เว้าไปทางใหม่ เพิ่นก็เลยเว้าแต่เรื่องตัวเก่าอยู่นี่ล่ะค่ะ จั่งใดก็ฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลองติดตามเบิ่งค่ะ เอาให้น้องหญิงถวายแทนเด้อน้องหญิง
ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตารับขันเด้อปู่เด้อ มาแก้บนถวาย
เออ เอาแต่งขันนิมนต์มา นิมนต์ปู่ตา แล้วบนค่าย อีนั่งมาท่า ใช่ ใช่ จังหวะ เออ จังถึงได้ไหม
ถืกเกินบ่จ้ะ
19 บาทถูกต้อง จังถึงเห็นไหม น่ะเห็นไหม เออ จังถึงได้ไหม กะไทยค่ายมาแม่เห็นว่ากระดาษ แต่งแต่ขันห้า ค่ายบ่ไทย ก็ต้องใส่ค่าคือ ใส่ค่า 19 บาท เพราะว่าหนึ่งใส่ค่า 19 ถือว่าถูกต้อง โอเคได้เลย โอเคได้เลย 19 บาทเนาะ เออ มาจังไหน อ่ะ ใครจัง
เอฟซีจ้ะ
เอฟซีเหรอ
เอฟซีสาย
เอฟซีปู่ตา เออ ฝากน้องอีนั่งกองกอยก็บอกเสียเองว่า ร่วมถวายว่าทานว่า ร่วมถวายร่วมสร้างแล้วพ่อเด้อ บุญใดอันใดก็ตาม เฮ็ดสร้างไปนำคือเก่า ว่าซั่น ผู้ละ 5 ละ 10 ผู้ละ 100 200 นะลูกเนาะ ห้อยแขนกันไปด้วยบุญบารมี ที่ได้พาเฮ็ดพาสร้างนะลูกเด้อ บุญหลายสายยาวได้เฮ็ดได้สร้างซอยกัน ทางพุทธศาสนา ขุดน้ำบ่อกอศาลา สร้างประตูโขง เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มสร้างประตูโขงเนาะ เริ่มสร้างในวันที่ 12 วันที่ 12 มาถึงแล้ว สิทั่วมื้อใดล่ะพ่อ ว่าซั่น ได้แล้วไป บ่แล้วง่าย เหลือหลายวันอยู่ เหลือหลายวัน มันเหลือจักมื้อล่ะพ่อ ว่าซั่น ประตูโขงจังสิแล้ว ว่าซั่น วันที่ 1 แล้วว่าบ่แล้ว วันที่ 1 บ่ทันแล้วเด้อ บ่ทันแล้ว ลูกหลานก็บ่มีเงินต่อเลยพ่อ ว่าซั่นว่า อยากต่อบุญได้ว่าซั่น พอได้สร้างได้แปลง วันที่ 1 ก็โปรดภายถ้าเป็นนางอีนางหลาเว้านะลูกเนาะ โปรดภายชาวโลกถ้าเป็นนางหลาพ่อ ได้เฮ็ดได้สร้างให้มันแล้ว ถ้าแล้วอันนี้ก็ไปเฮ็ดอันใหม่ว่าซั่น เอา พ่อจะโปรดภายให้ลูกหลานได้สร้างประตูโขงร่วมกันนะลูกนะ ร่วมสร้างร่วมแปลงไปนำกันแล้วลูกเด้อ อธิษฐานจิต ขอองค์ปู่ใหญ่ดลบันดาลใจ ดลบันดาลจิตว่าซั่นว่า ขอให้เนรมิต ขอให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนปลดเปลื้องหนี้สินได้สร้างวัดสร้างวาไปนำกับแม่ครูว่าซั่นว่า ด้วยบุญบารมีปู่ชีผ้าขาว พร้อมปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม พระสังกัจจายน์ องค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคทุกหมู่เรา สายพญานาคทุกหมู่เรา ให้มาประทานพรให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้าง คันบ่ได้เงินก้อนนี้ ก็บ่สามารถสิสร้างประตูโขงได้ว่าซั่น อีนางหลาว่า ในเมื่ออ้อนวอนขอปู่นะลูกเนาะ พ่อก็สิให้สร้างในราคา ในราคาเท่าไหร่ ฮู้จักบ่ อีนางนัทธา
90 บ่จ้ะปู่
No ยังไม่ใช่ 90 ก็ยังไม่ใช่ ทางจักบาทว่าทางประตูโขง ลองเดาดูสิว่าเท่าไหร่ อีนางนัทธา
19 บ่จ้ะ
19 บาท โอเค สร้างหยังบ่สร้าง 19 บาท สร้างประตูโขง 19 บาท สร้างแล้ว สร้างประตูโขง 19 บาทถึงเนาะ เนาะ
จ้ะ
สร้างแค่ 19 บาท ฮู้จักบ่ สร้างประตูโขง 19 และก็ 19 19 น่ะมันเท พ.ศ. ได้แบบเอามาทำ อยากได้ พ.ศ. อีกเนาะ เออ ทางประตูโขง คนละ 19 ก็สามารถฟังคักๆ เลย สามารถสร้างเสร็จในปี พ.ศ. 2917 สร้างเสร็จ พ.ศ. 2917 พ.ศ. 917 เด้อ
จ้ะ
เขียนไว้ บักเขียนเอง ไอ้นางนัทธา เขียนไว้ พ.ศ. 917 จังสิเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วลูกเด้อ
จ้ะ
สร้างเสร็จ พ.ศ. 25 ว่ามัน 25 2917 2917 พ.ศ. 2917 2917 จำไว้นะลูกเด้อ
จ้ะ
พ.ศ. ทางประตูโขงเนี่ย 2917 สร้างคนละ 19 บาท 19 บาท สามารถสร้างได้นะลูกเด้อ สร้างได้ เป็นหยังพ่อคือเป๊ะโลดแท้ พ่อขึ้นมาพ่อคือเว้าเรื่องเลข พ่อบ่ได้เว้าเรื่องเลข พ่อเว้าเรื่องประตูโขง เออ ช่วยกันค่ะ คนละ 19 19 19 ก็เสร็จแม่นบ่
ค่ะ
เออ แล้วก็อาหารการกินมื้อนี้ชุบหน่อไม้ อีนางนัทธาไปช่วยตำบักพริกอยู่ได้พ่อว่าค่ะ ได้รางวัลบ่พ่อ ค่าตำบักพริกกับค่าทอดผักหอมว่าค่ะ เป็นหยังถึงว่าได้ก็ยังว่าให้ 19 19 บาท ค่าแว่นตา ค่าแว่นตาก็ 19 เหมือนกัน วัยรุ่น 19 วัยเฒ่า 50 ก็เหมือนกันนั่น เดี๋ยวจังว่ากันได้ จำ พ.ศ. ไว้ให้ดีแล้ว เพราะว่าได้เว้ารำวิรำไรได้ เพราะว่ามันใช้เวลาโดน มัน พ.ศ. 2911 มันจังสิสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วลูกเด้อ พ.ศ. อื่นบ่ได้ บ่ได้ พ.ศ. เดียว มันจังสิเป็นสิริมงคลแล้วลูกเด้อ ให้ช่วยกันสร้างช่วยกันแปลงบูรณะวัดวาอารามช่วยกันไปแล้วลูกเด้อ เออ อย่าผิดอย่าเถียงกัน อย่าฟ้าวท้อถอย อย่าฟ้าวน้อยใจ สำหรับผู้ที่บ่ทันมี สำหรับผู้ที่บ่ทันได้โชค บ่แม่นพ่อปล่อยปละละเลย มันอยู่ที่บุญศีลทานเจ้าของ แล้วก็อยู่ที่การกระทำนะลูกเด้อ อยู่กับการกระทำเจ้าของลูก ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากเจ้าของ บางเทื่อบางทีใจเจ้าของบ่เที่ยงบ่มั่น บางเทื่อบางทีเอนไหวไปนำมาร บางเทื่อบางทีจิตเฮากะอกุศล ผลบุญส่วนนั้นก็เลยบ่เกิด อย่าโทษผีสางนางไม้ อย่าโทษเทวดาฟ้าดิน ให้โทษตัวเราเอง ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของคักๆ ซะก่อนเด้อลูกเด้อ อยากว่าให้ผู้ใดก็อดเอา ชีวิตพิจารณาซะก่อน อย่าไปโทษคนอื่น ให้โทษตัวเราเอง เพราะว่าเกิดขึ้นที่ตัวเราเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนำเจ้าของ พ่อให้คติธรรมสอนใจ ถ้าลง ให้ลูกหลานลุกขึ้นมาสู้กับชีวิต เพราะว่าชีวิตเกิดขึ้นมาลูก ต้องสร้างความดีเด้อลูก เพิ่นให้เฮาเกิดเป็นมนุษย์ สุดแสนที่สำบายแล้วเด้ แต่ว่าก็ต้องชดใช้กรรม สำบายหยังฮู้จักบ่ สำบายที่เฮามีสองตีนสองมือ สามารถย่างได้เดินได้ สามารถหยิบจับได้ ผู้เพิ่นเป็นจิตวิญญาณ ยังเป็นสัมภเวสีที่ไม่มีญาติ ไม่สามารถจะหยิบจับอะไรได้เลย แม้แต่ว่าอยากน้ำอยากไนก็ยังจับบ่ได้ นั่นน่ะ จับบ่ได้กะลุย จับบ่ได้กะลุย บางเทื่อบางทีคนเฮาก็เกิดเป็นหมูเป็นหมา ใช้ชาติเลยลูก อยากเว้าหยังก็มีแต่เห่าแต่หอนขึ้นจังซี้ อยากกินแนวดีๆ ก็กินบ่ได้ เลยรักอยู่รักกิน หมานั่นน่ะ นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นเฮาเป็นสัตว์ประเสริฐ ประเสริฐเลิศล้ำแล้วนะลูกเด้อ ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ สังวรไว้เด้อลูก นั่นล่ะพัฒนาจิตใจของเรานะลูกนะ อย่าให้มันต่ำลง ให้มันสูงขึ้นนะลูกเด้อ ฮู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ฮู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่ากินแหนงแคลงใจ
ครับ สนใจอยากได้พระสังกัจจายน์นะครับ สั่งทางเบอร์โทรของเสี่ยเอกด้านล่างได้เลยนะครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ